นิทานไทย
เจ้าสาวศพ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในเมืองประมงน่าอยู่ติดทะเลที่นั่นมีชายหนุ่มขี้ขลาดชื่อรูเวน เขาเป็นที่รู้จักว่าใจดีแต่เขาไม่มีความมั่นใจเหมือนปลาในทะเล ตรงกันข้าม แฟนของเขาอไลซ่านั้นมีเสน่ห์และทำให้ทั้งเมืองสดใสได้
ยินดีด้วยนะ
มีคนจะได้แต่งงาน คุณเอสรา เจ้าของร้านขายของที่น่ารักของเมือง และเป็นหัวหน้าของรูเวนอดที่จะหยอกเขาไม่ได้ เมื่อไรจะขออไลซ่ามั่นล่ะ แหวนเหรอให้อไลซ่าเหรอ
นี่กำลังนินทาฉันอยู่เหรอเนี่ย
ใช่แล้วล่ะแหวนของแฟนเธอน่ะสวยทีเดียวล่ะ
อือหือ
การได้แต่งงานคงจะดีเนาะ
ฉันน่ะอยากจะถูกขอมั่นแบบนิยายชวนฝันมานาน
รูเวนเขิน ก็เลยรีบหนีไปคุณเอสรา ก็รีบตามไป รูเวนไม่สบายใจอะไรเหรอคุณครับ ผมอยากจะขอเธอมั่นแต่ว่าถ้าผมไม่ดีพอล่ะแล้วนายรักเธอไหมล่ะรูเวนรักครับผมยอมทำทุกอย่างเพื่อเธอถ้าอย่างนั้นมันก็ดีพอแล้วล่ะรักคือของขวัญที่ดีที่สุดให้คุณค่ากับมันสิ หัวใจของรูเวนพองโตด้วยความมุ่งมั่น คืนนั้นเขาไปที่ร้านขายเครื่องประดับ วันถัดไปอไลซ่าเห็นรูเวนที่ร้าน
สักทีสินะ
รูเวนเลือกแหวนจากท่ามกลางคอลเลกชันจากแหวนที่ดีที่สุดแต่อไลซ่าจับเขาได้คาหนังคาเขา
โอ้ตายจริง นี่จะให้ฉันเหรอ คิดจะทำอะไรอีกเหรอเนี่ย
อไลซ่าคือว่าจะไป กินข้าวเที่ยงกันไหม
เอาแน่นอนสิ
ที่ร้านอาหารรูเวนเรียกความกล้ามาขอมั่น
เขาจะขอมันที่นี่เหรอ
อไลซ่าคุณจะ กินไอติมไหม
โอ้ก็ได้
ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหนรูเวนก็ประหม่าอยู่เสมอ วันนั้นก็ผ่านไปเขาไม่ได้ขอมั่น รูเวนก็เริ่มสิ้นหวัง สุดท้ายเขาก็พาอไลซ่ากลับบ้านอย่างเสียใจ หลังจากนั้นเขาตัดสินใจทำอะไรที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขา ฉันจะรวบรวมความกล้าขอมั่นให้ได้เลย เฮ้ย ไม่มีดวงดาวที่ไหนจะเทียบกับความรัก ที่ฉันมีให้กับอไลซ่าได้อไลซ่าจะรับผมเป็นสามีไหมเมื่อรูเวนฝึกการขอมั่นเขาก็ได้ยินเสียงแล้วเขา ก็เลยหันไป กิ่งไม้บิดเบี้ยว แล้วเขาก็เห็นใครบางคนที่ตัวซีดใส่ชุดเจ้าสาวขาดขาดปรากฏตัวนั่นคือ เจ้าสาวศพมาทิลดา
นาย เรียกชื่อฉันผิดนะ ฉันไม่ใช่อไลซ่าฉันมาทิลดาฉันดีใจมากที่เราแต่งงานกัน
ฮะ
อ๋อ ทำไมขี้ลืมจังเลยเธอน่ะแต่งงานกับฉันแล้วนะ
แต่งงานเหรอ
อ๋อฉันไปบอกคนอื่นดีกว่า
เขารู้สึกสยองมากโลกรอบตัวเขาเปลี่ยนไป อยู่ๆเขาก็ลงไปที่นรก พร้อมกับมาทิลดา แล้วฉันอยู่ไหนเนี่ย โอ้ ฮะ ไม่นะ
ลุงเดวิด ป้าเปทูเนียคะ
โอ้เฮ้ยยายหนู
นั่นมันแหวนเหรอใช่ค่ะหนูแต่งงานแล้วมันเป็นงานแต่งงานที่สยองที่สุด กับใคร
กับใคร
กับเขา
ผีสองตัวมองมาที่รูเวน แต่ว่ามาทิลดาเขายังไม่ตายนะ
ผิวเขานี่อิ่มน้ำมาก
นิ้วก็ยังอยู่ครบ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> ที่รักคงจะตื่นเต้นมากๆไหนแสดงความยินดีกับคู่รักใหม่หน่อยสิ
ยินดีด้วยนะ
ยินดีด้วย
รูเวนรู้สึกกลัวทุกอย่างเป็นอย่างมากและพยายามที่จะหนี โอ้
โอ้
อย่าทำร้ายฉัน
รูเวน
ฮะ รูเวนไปเจอกับยายที่รักของเขา เขารักเธอสุดหัวใจตอนที่เธอยังมีชีวิต คุณยายเหรอ นี่ยายจริงๆเหรอ
ก็ใช่สิหลาน
ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอกับยายอีก
หนูน้อยของยาย มาได้ยังไงกันเนี่ย
รูเวนไม่กลัวยายของเขา เขาเจอยายแล้วรู้สึกอุ่นใจ ก็เลยอธิบายสถานการณ์แปลกๆให้กับยายฟัง
ก็หลานแย่แล้วล่ะ
หายนะเลยนะ
ไปหาภรรยาใหม่ของหลานสิ
ยายครับ เฮ้อทุกอย่างมันสยองมาก
รูเวนจำเอาไว้นะทุกคนที่นี่เคยมีชีวิตพวกเขาไม่น่ากลัวหรอกเข้าใจไหม
ทั้งสองเดินกลับไป
ที่รักกลับมาแล้วเหรอฉันคิดถึงเธอจังเลย
พ่อหนุ่มเราขอโทษนะที่ทำให้กลัว
คือว่าเราก็แค่ตื่นเต้นเนาะ
รูเวน มองผีเป็นมิตร เขาคิดว่าไม่แน่นรกอาจจะมีอะไรมากกว่าที่เขาคิดก็เป็นได้
มาทิลดาเธอน่ะแต่งงานกับคนเป็นไม่ได้หรอกนะก็เขานั่นแหละที่แต่งงานกับฉันน่ะ เขาต้องกลับไปที่โลก
มาทิลดาตาเป็นประกาย
ได้โปรดล่ะรูเวน พาฉันไปด้านบนทีนะ
รูเวนไม่รู้ว่าจะทำยังไงทั้งสองต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับมาทิลดาไหนจะต้องกลับบ้านอีก แต่ว่าฉันต้องกลับบ้านนะ รูเวนยอมอย่างลังเล
เย้ แบบนั้นมันจะดีเหรอ
ฉันต้องหาทางหย่าร้างก่อน รูเวนออกเดินทางผ่านอุโมงค์ หัวใจของเขาหนักอึ้งเพราะเขาผูกติดกับมาทิลดา
เราทำอะไรก่อนดีอะ
ฉันว่า ไปช้อปปิ้งดีกว่า รูเวนพามาทิลดาเดินผ่านเมืองโชคดีตอนนั้นไม่ค่อยมีคนแต่ว่าเขา ก็เห็นอะไรซ่า โอ้ไม่นะไม่ใช่ตอนนี้
รูเวนเหรอ
เขาพามาทิลดาผ่านตรอกมืด พยายามหนีอะไรซ่า
ฮะ
พวกเขาไปช้อปปิ้งเสื้อผ้ากัน
แฟชั่นเปลี่ยนไปเยอะมากเลยอะ เดรสนี่สวยดีนะ
อาจจะอันใหญ่กว่านี้ไหมหรืออะไรที่สวยกว่าตรงนั้นน่ะ เมื่อพวกเขาไปอไลซ่าก็เห็นพวกเขาอีก
รูเวน
รูเวนคว้าแขนมาทิลดารีบเดินหนีไปอไลซ่าก็รีบตามไป
รูเวนเดี๋ยวก่อน
เราหนีเธอไม่ได้นานหรอก พวกเขาไปหลบที่ร้านค้ารูเวนกับมาทิลดาพยายามจะหายใจ
โอ้ว้าวมันสวยมากเลยโอ้นี่อะไรเนี่ย
เธอหยิบสร้อยหยาดฝน มันมีสวนกุหลาบเล็กๆข้างใน
ทำไมมันดูคุ้นเคยจังเลยอะ
ฉันคิดว่าเราปลอดภัยที่นี่นะ เขาพยายามจะพามาทิลดาออกไป แต่เขาก็ไปเจอกับอไลซ่า
รูเวนทำไมต้องหนีแบบนี้ด้วยอะแล้วนี่เธอเป็นใครกันอะ
เธอคือเธอ เมื่อดูใกล้ๆอไลซ่าตกใจ
โอ้เธอเป็นศพนี่ ฉันชื่อมาทิลดาและฉันก็ไม่ใช่เพื่อนรูเวนฉันเป็นภรรยาเขา อะไรนะ
คือมันเป็นอุบัติเหตุนะ รูเวนรีบอธิบายให้อไลซ่าฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
นี่เธอไปแต่งงานกับศพแต่ว่าเธอไม่กล้าแม้จะ ขอมั่นแฟนเธอเนี่ยนะ แฟนเหรอเธอน่ะไม่ชนะหรอกนะนี่มันไม่ใช่การแข่งขันนะ
อไลซ่าฉันต้องหาทางหย่า
ไม่มีทางหรอกนะ ถอนคำแต่งงานกับเขาเลย ไม่เราแต่งงานกันแล้วนะ
มันต้องมีทางสิ
ถ้าฉันไม่ร่วมชมรมหนังสือผีในนรกน่ะก็อุ๊ย อย่างนั้นเหรองั้นก็ไปร่วมสิ ฉันไม่อยากจะโดนทิ้งนะ
มาทิลดาเริ่มร้องไห้
<laughs> ฉันมีเพื่อนในนรกแต่ว่าที่ชมรมผีฉันไม่มีใครเลย
มาทิลดาเล่าเรื่องให้ฟัง เมื่อสมัยก่อน เธอเคยมีคนรักที่สัญญาทุกอย่าง แต่ว่าในวันสำคัญ เขาตัดสินใจหนีไป สุดท้ายแล้วมาทิลดาก็ใจสลาย
ฉันใส่ชุดเจ้าสาวนี้มาหลายปีแล้วมีแต่หนุ่มอยากได้ฉันที่โลกวิญญาณแต่ว่าไม่มีใครมาแต่งงานเลย
อไลซ่าเสียใจแทนมาทิลดา
มาทิลดาเธอจะแย่งรูเวนไปจากฉันไม่ได้ ฉันจะช่วยให้เธอเจออดีตคนรัก อะไรนะ
ใช่แล้วอย่างน้อยได้รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นจากเขา
เธอจะได้สบายใจขึ้นไง แต่ว่า ไม่มีใครจะจำฉันได้หลังจากที่ฉันไปจากที่นี่
เราจะจดจำเธอ มาทิลดารู้สึกซึ้งใจ
เอาละไหนเล่าเรื่องแฟนของเธอมาหน่อยสิ มันก็นานมาแล้วล่ะความทรงจำฉันมันจางไปหมดแล้วด้วย เขาน่ะเป็นกะลาสีชื่อดังรวยกว่าโจรสลัดซะอีกนะเขาเอาสมบัติมาปรนเปรอฉันเยอะเลยแล้วก็
และอะไร
เขามีไฝรูปหัวใจใต้จมูกเอาล่ะนั่นก็เป็นเบาะแสที่ดี
พวกเขาคิดแบบนั้นพวกเขาออกตามหากัน4 วันพยายามหาอดีตคนรักของมาทิลดา พวกเขาไปให้คุณเอสราช่วย รู้จักกะลาสีที่ชื่อดังจากสมัยก่อนไหมครับ รวยด้วยเหรอกะลาสีบ้านเราบ้านๆกันหมดถามพวกเขาดีกว่านะ รูเวนตัดสินใจไปถามกะลาสี
ฉันเพิ่งคิดอะไรออกเขามีฉายาว่ากะลาสีกุหลาบแดง
พวกเขาไปถามกะลาสีไม่มีใครรู้จักเลย
เราหาจนทั่วแล้วรอรูเวนก่อนสิเราจะลองใหม่นะ
รูเวนไปหาคุณเอสราที่ป่วยเขามองเห็นว่ารูเวนรู้สึกกังวลมากแค่ไหน รูเวนอย่าเป็นห่วงไป ไปหาเรื่องแต่งงานกับอไลซ่าเถอะรออะไรอยู่ล่ะ ผมกำลังจัดการอยู่ ถ้าเจอความรักก็เข้าหามันเลยฉันเคยมีความรักแต่พลาดโอกาสไป เขาเริ่มไอหนักรูเวน ก็เลยปล่อยให้เขาพักผ่อน เมื่อพวกเขาออกไปทำภารกิจเรื่อยๆ คุณเอสราก็แย่ลงแย่ลง แล้ววันหนึ่ง ฉันจะออกไปหา รูเวนรีบไปที่บ้านของคุณเอสรา มาทิลดากับอไลซ่าตามไป เขาตัวซีดมาก รูเวนมานี่ โอ้คุณเอสรา ฉันลืมบอกอะไรนายไปหลายปีก่อนฉันพลาดโอกาสแต่งงานกับคนรัก เธอเป็นคนที่ร่าเริงที่รักกุหลาบกับฝน
กุหลาบกับฝนเหรอ
ใช่ฉันเป็นกะลาสีจากต่างแดนแล้วฉันขอมั่นเธอแต่โชคชะตาพาฉันไปจากตอนนั้น โอ้ไม่นะ ตอนที่ฉันกลับมาที่นี่เธอก็ตายจากไปแล้วสร้อยนี้ฉันอยากให้เธอเป็นของขวัญ
เดี๋ยวก่อนนะคะเธอชื่ออะไรเหรอคะ
มาทิลดา
เอสรา
คุณเอสรามองมาทิลดาอย่างตกใจ น้ำตาไหลอไลซ่ากับรูเวนก็เล่าทุกอย่างให้ฟัง
คุณตามหาฉันรักฉันมาตลอดเหรอ
ฉันรักเธอมาเสมอฉันทำสร้อยจนเสร็จ
ฉันเห็นตอนมันเสร็จแค่ครึ่งเดียว
อยู่ๆคุณเอสราก็รู้สึกเหนื่อย ฉันคิดว่าถึงเวลาที่ฉันต้องไปแล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นได้เวลาที่ฉันจะเป็นเจ้าสาวของคุณแล้วนะ
มาทิลดาตัดสินใจทั้งสองคนนั้นได้อยู่ด้วยกันสักที
รูเวนขอโทษที่ทำให้ลำบากนะขอบคุณสำหรับทุกอย่างเธอแต่งงานกับอไลซ่าได้เลย เราจะจำเธอตลอดไป
รูเวนแต่งงานให้รู้เรื่องสักที รูเวนกับอไลซ่าบอกลาพวกเขา หลังจากนั้นเขาก็ขอมั่นอไลซ่าและพวกเขาก็แต่งงานกันอย่างสวยงาม
สักทีสินะ
<laughs>
แปลกนะที่เราไม่เคยรู้ว่าคุณเอสราเป็นกะลาสีชื่อดังนะ
ก็เขามาจากต่างแดนนี่เขาคงจะไม่ดังที่นี่เขาเอาของไปขายแล้วใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย
โอ้ แล้วไฝรูปหัวใจล่ะ
รูเวนเอากระเป๋าออกมา นั่นคือรูปของคุณเอสราตอนที่โกนหนวด
นั่นไง
ทุกอย่างที่เขาทำเพื่อมาทิลดาที่รัก
อ๋อเพื่อความรักเหมือนกับเราเลย
พวกเขาจำความทรงจำของมาทิลดากับเอสราฝังใจ รูเวนเรียนรู้ว่าเราต้องเข้าหาความรัก ตอนที่ความรักมันเข้ามาหาเรา